คุณแม่ท้วงคุณครูสอนแกรมม่าผิดหลักไวยากรณ์แต่โดนตอบกลับรู้แค่นี้ไปก่อนเพราะไม่ได้เรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษมีคุณแม่คนหนึ่งได้ออกมาเผยว่าคุณครูที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษให้ลูกของเธอผิดแกรมมาเธอจึงทักท้วงแต่ครูกลับบอกว่าไม่ได้เรียนแบบโปรแกรมภาษาอังกฤษรู้เท่านี้ไปก่อนก็ได้ซึ่งเจ้าของ Facebook กิ่งการเธอได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ดังกล่าวว่าคุณครูเฉลยแบบฝึกหัดแกรมมาผิดโดยใช้คำว่า her ที่แปลว่าของเธอหรือแสดงความเป็นเจ้าของมาแทนคำว่า she ที่แปลว่าเธอซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามเจ้าของโพสต์เล่าว่าคุณครูได้ให้เหตุผลว่าสอนไม่มาแล้วก็เลยสอน her ต่อไปถึงจะสอน he she it แล้วให้เหตุผลว่าเด็กไม่ได้เรียน EP รู้แกรมมาแบบนี้พอเจ้าของโพสต์ยังเสริมด้วยว่าพอนี้ทักท้วงคุณครูบอกว่ารู้สึกไม่โอเคไปไม่เป็นเงียบไม่สอนส่วนพ่อแม่คนอื่นๆก็ปิดไมค์มาบอกให้ครูสู้ๆสู้กับอะไรสอนลูกมึงผิดนะให้สอนแบบนี้โมโหว่ะซึ่งคุณแม่ท่านนี้ก็ได้มาชี้แจงว่าเธอเลือกที่จะเปิดไมค์ทักท้วงไปในทันทีเพราะกลัวว่าเด็กๆจะท่องจำสิ่งที่ผิดติดตัวไปนอกจากนี้เธอยังตั้งคำถามอีกว่าทำไมนักเรียนที่ไม่ได้เรียนในหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือ English Program ต้องมาทนเรียนกับระบบศึกษาที่ไม่ได้คุณภาพต้นโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคุณครูน่าจะมีคำตอบที่ดีกว่านี้และควรยึดหลักความถูกต้องของหลักภาษาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ